ตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดครับ พระพุทธอริยเมตตานะครับ
เรียนเชิญครับ
ที่จอดเกิบนะครับ จอดเกิบแถวนี้เลย นี่เป็นทางเข้านะครับ เหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือแยกเข้ากับออกนะฮะ
ธัมมังโต สังฆังโต ขอพ่อปู่ศรีสุโธ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างใน นะครับต้นมะเดื่อยักษ์เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วให้ท่านเดินอ้อมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสังกโรปเตยะมะยะมะเอหิสังฆปิโยนาคะ
นะครับเชิญเลยนะครับ เดินอ้อมเลยนะครับไม่ต้อง
ไปที่ต้นมะเดื่อ ตรงนี้ต้นมะเดื่อนะครับ ที่ยาวๆอย่างเงี้ยต้นชะโนดนะขึ้นไปเหมือนต้นตาลนะฮะ ตรงนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับห้ามโยนเหรียญลงในบ่อก็มาเล่นกันตรงนี้นะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr. Angyee ตอนนี้อยู่ที่คำชะโนดครับ
มาบ่ได้ อย่างมาผูกรับได้ไป
นี่ เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อนวิหารหลวงปู่คำตานี่นะฮะเพราะว่าเราไม่ได้มานานแล้วเรามา
ก็ได้ เป็นว่าต้อง
แก้บนกันหน่อยนะครับ เข้าไปข้างในกัน ก็มากันหลายคนนะครับ ก็เลยแวะไหว้พระกันก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นวิหารหลวงปู่คำตานะครับ ซึ่งเป็นชายงามอ่ะ นะปู่ชายงามนะครับ นี่ดูนะ ปู่ชายงาม เพราะว่าท่านเป็นคนที่ปู่ศรีสุโธมารับไปประกวดชายงามในเมืองบาดาลนะครับ แล้วก็นี่
ทำบุญน้ำกันครับมาผูกประมือกับหลวงปู่แล้วก็
หลวงพ่อทันใจนะครับ หลวงพ่อทันใจที่นี่นะฮะ
ถวายเจ้าวัดกันทั้งวัดศรีสุโธของเฮาได้ยางตามเสียงีมาทั้งนี้ครับเสียงนี้เป็นเสียงตองเองครับญาติธรรมต่อเรื่องที่วัดทางของเฮา
น่นะครับ แล้วก็ ตรงด้านนี้นะครับ นี่นะ
นี่ครับ
พระพุทธอริยเมตตานะครับ
เรียนเชิญครับ ยางตาม
เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่ข้างในคำชะโนดนะครับ ซึ่งอยู่ทางด้านโน้นนะฮะด้านโน้น วันนี้วันที่ 13 สิงหาคม 66 นะฮะแผงลอตเตอรี่เพียบเลยฮะ แล้วก็นู่นเลยครับ
ปลายทางอยู่ทางซ้ายมือของคุณ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมข้างในกัน
แต่คำชะโนด
เราจะไปไหว้ศาลปู่ศาลย่ากันข้างในนะครับ คือผมบนว่าถ้าได้เงินได้อะไรอ่ะจะเข้ากลับมาไหว้ ไปรับบัตรคิวกันดีกว่า นี่เราเลยจุดการรับบัตรคิวนะฮะเดี๋ยวเราจะมารับบัตรคิวก่อนเข้านะครับ นี่ครับเดินแล้วครับ เดินรับบัตรคิวตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่ คืออย่างที่เคยบอกนะครับว่าที่เนี่ย ที่เห็นขายกันอยู่อย่างนี้นะครับ คือเวลาที่เขามีพิธีการบวงสรวงอ่ะเขาก็จะโยงสายสิญจน์ออกมาหาทุกร้านนะครับ ที่อยู่ที่นี่นะฮะ เพื่อที่จะให้ของวัตถุมงคลเข้าร่วมพิธีด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่จุดรับบัตรคิวนะฮะ นี่นะครับพอรับบัตรคิวเรียบร้อยนะฮะนี่ครับ
มาจากจังหวัดไหนครับแม่
พอรับบัตรคิวแล้วเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับ
มาจากจังหวัดไหน
เป็นทางเข้าแล้วฮะ
ฮะโอ้
นี่ตรงนี้จุดสแกนไข้นะครับ เลยจุดสแกนไข้มาแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นสแกนแบบสแกนออโต้นะฮะอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ตรงด้านนี้นะฮะ ถอดรองเท้านะครับ ตรงนี้ ที่จอดเกิบนะครับ จอดเกิบแถวนี้เลย ก็เลือกเอาว่าจะไปถอดตรงไหน จริงๆแล้วอ่ะผมเคยแนะนำเพื่อนผมอยู่นะ คือถ้าจะมาคำชะโนดอ่ะก็ใช้ รองเท้าไม่ต้องแพงมากนะครับ คือใส่ธรรมดาธรรมดามาเลยเพราะยังไงคุณก็ต้องถอดนะฮะระวังเรื่องหายเรื่องอะไรนะครับนี่เลือกเอาครับว่าท่านต้องการชั้นไหนก็วางเลย ผมก็จะเดินไปให้ไกลที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไปฝากรองเท้าไปใกล้ๆทางออก ถ้ารองเท้าแพงก็มาฝากไว้ในตู้นี้นะครับนี่มีตู้นิรภัยให้สำหรับฝากรองเท้านะครับ แต่ของเราไม่แพงหรอกเราไปจอดตรงไหนก็ได้โอเคหาที่ถอดรองเท้าก่อนนะครับก็ตอนนี้รอน้องๆเขา รอน้องเขามาก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ดูจำนวนคนก่อนแล้วกัน ยังเยอะยังเยอะฮะ นี่วันที่13นะไม่ใช่วันแม่แต่ว่าเป็นหนึ่งในช่วงวันหยุดยาวนะครับ คือวันแม่วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์ก็หยุดชดเชยนะฮะก็เลย เป็นถือว่าเป็นวันหยุดยาวฮะคนดูคนนะฮะที่นี่คำชะโนดครับบ้านดุงอุดรธานีฮะ ยังเยอะครับ ไปแล้วครับกำลังเดินเข้านะนี่มวลมหาประชาชน มาด้วย จิตศรัทธามาด้วยแรงศรัทธานะครับ นี่ เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้านี่ก็แยกการเข้าการออกเป็นชัดเจนนะฮะ หมายเลขของผมนะครับ C2392 นะครับนี่เลย เข้าไม่พร้อมกันแต่ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างในนะฮะ เก็บตั๋วด้วยนะครับ เก็บตั๋วให้พี่เขาเก็บตั๋วด้วยนะครับก็เดี๋ยวเข้าไป ทางเดินเข้าก็ ยังคงเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมคือแยกเข้ากับออกนะฮะ ตัวนี้เป็นสะพานทางเข้าไปที่คำชะโนดนะครับวังนาคินนะฮะที่ บ้านดุงอุดรธานีฮะ จุดนี้เป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ เมื่อก่อนนะฮะ เมื่อก่อน ตรงนี้จะขาดจากกันนะครับ สามารถเลื่อนได้ โอ้ครับ ไม่เป็นไรครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ล็อกตายตัว เดี๋ยวขากลับถ่ายให้ดูอีกทีครับ ไปนะ เข้าไปในเกาะนะครับ เดินเรื่อยๆนะครับ พอเข้ามาจนถึงเขตพื้นที่คำชะโนดนะครับ ตรงเนี้ยต้นมะเดื่อเนี่ยนะ ก็ อากาศก็จะเริ่มเย็นขึ้นนะครับ บริเวณนี้นะฮะ แล้วกลิ่นป่า คำชะโนดก็มากลิ่นมูลสัตว์ นะครับ กลิ่นมูลสัตว์ก็มี แล้วก็ กลิ่นใบไม้ที่ทับถมกันที่เขาจมน้ำอ่ะ ก็มี นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปถึงตรง ด้านหน้าแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงด้านหน้าเป็นศาลนะครับ ศาลปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ ทั้งสองศาลตั้งอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วบริเวณนี้ด้านนี้นะฮะ ด้านนี้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปให้ดูว่าน้ำยังอยู่ไหมนะครับ ส่วนด้านนี้ ก็ จะเป็นการไหว้แล้วครับ อยู่ด้านหน้านี้เองนะครับ ไปไม่ถึงสักทีนะครับ คนเยอะจัดเลย วันนี้ถือว่าคนเยอะมากๆนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งอ่ะที่คนเยอะมาก แล้วก็ตอนนี้
เข้าจุดที่สองเลยนะครับต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างใน
ใครที่จะเข้าไหว้นะครับเขาก็จะพาไหว้เลย
นะครับ
ไหว้ตามเขาไปเลยนะฮะง่ายๆ
ให้ท่านเดินเข้าข้างในก่อนนะครับ เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วให้ท่านเดินอ้อมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ไปไหว้เองแบบผมก็ เดินไหว้เลยนะครับส่วนท่านอื่นก็
ก็เป็นทางที่ลงขององค์ปู่องค์ย่าของเรา
ที่มานะครับก็ ไหว้ตามเขาได้เลยนะครับ
นะครับเชิญเลยนะครับ
ถือ
เชิญใช้เลยได้เลยนะครับจุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างใน
นะครับถือพานบายสีแล้วก็หันหน้าเข้าตัวเองแล้วก็ไหว้นะครับ
นะครับ
นี่เขาจัดคิวแล้วฮะ โอ้คนเยอะจัดฮะ คนเยอะจัดครับ ไป ให้ศาลปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ บริเวณนี้เลย แล้วก็
เดินเข้าเลยนะครับ เดินเข้ามาเลย
ผู้ที่มาร่วมกัน
นะครับ เดินเข้าข้างในเลยนะครับ
ทำพิธีไหว้นะครับ ก็จะเป็นรอบๆนะฮะก็จะเป็นรอบๆนะฮะ
ขยับเข้ามาเลยนะครับท่านที่มาใหม่นะครับ
ใครที่ถือพานมาก็หันหน้าพญานาคเข้าหาตัวนะครับ เพื่อที่จะ
ขยับเข้ามานะครับ ขยับเข้ามานะครับ
ให้เป็นตัวแทนให้ท่านอวยพรให้นะครับ คนอย่างเยอะฮะ
ท่านเดินเร็วก็จะได้ไหว้ปู่เร็วนะครับเชิญเลยนะครับ
วันนี้ ตรงกลางนี่เป็นปู่ศรีสุโธนะครับ ด้านขวามือเป็นย่าศรีปทุมมานะครับ
ธรรมังเปิด
ธรรมังเปิด
สังฆังเปิด ขอพ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา
แม่ย่า
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เปิดโชค
เปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
ให้กับลูกกับหลาน
ให้กับลูกกับหลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด
กล่าวนโมสามจบดังๆพร้อมกันเลยนะครับ กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตตัง
อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
เทวา
ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี ปูเชมิ
เชมิ
กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตัง
อหังวันทา
วันทา
นาคาธิบดี
คาธิปดี
ศรีสุทโธ วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชมิ กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิตัง
อหังวันทา นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุทโธ
ศรีสุทโธ
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
ปทุมานาคี
ปทุมานาคี
วิสุทธิเทวี
วิสุทธิเทวี
ปูเชม
ปูเชิมิ
ช่วงนี้เป็นช่วงอธิษฐาน ขอให้ท่านบอกชื่อนามสกุลบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดที่ท่านมา อยากให้พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาช่วยเหลือเรื่องอะไรนั้น ขอให้ทุกท่านทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรจากท่านได้เลยนะครับ แล้วให้ท่านเดินเข้าเลยจุดที่สองต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างใน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะครับต้นมะเดื่อยักษ์เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วให้ท่านเดินอ้อมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นะติตังพยามะนาคะอภินังนาคาสาธุนุปเตยมะยมะเอหิสังฆังปิโยนาคะ
นะครับเชิญเลยนะครับ เดินอ้อมเลยนะครับ ไม่ต้องกลับที่เก่านะครับให้ท่านเดินอ้อมเข้าไปเลย
สุปนานังนะมามิหังกายะวาเจจิตังอหังวันทา
อยากทำบุญก็ปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะครับทั้งสอง
นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตจะมหาลาโภปิโยนาคะขันทปริตัง
เดินเข้าเลยนะครับเดินเข้า
อาโมหะกาสุภูนายคาอุอายุยานมัสเจนะเมสจจะปะกะนะโมโหตุอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนาคีนาคานาโคลาคาโภคาโภคานามามิหังพระสิทธิมังนะโมพุทธายะมะอะวุ สาธุข้าพระองค์ปู่ศรีสุโธพญานาคราช นางพญานาคินีแม่ย่าศรีปทุมมาข้าพเจ้าตั้งใจด้วย นี่อันนี้เป็นลากลับบ้าน ลากลับบ้านได้
เดินเข้าเลยนะครับเดินเข้าเลย
แบบนี้ไม่เหี่ยวไม่เหมือนใบตอง
ท่านใดจะพานบาสีกลับนะครับ
หลังจากที่เสร็จจากตรงนี้นะครับ เราก็ มาทางด้านขวามือนะครับ ไปที่ต้นมะเดื่อนะครับต้นมะเดื่อ อันนี้ก็ต้นมะเดื่อ100 ปีเหมือนกันนะฮะอย่างใหญ่เลยครับ ถึงแล้วฮะนี่คือ ต้นมะเดื่อยักษ์นะครับด้านหลังนี้เลยนะครับนี่เลยต้นใหญ่มากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทำการสักการะอีกที่หนึ่งนะครับตรงโน้นนะฮะเห็นปะ ตรงที่เขานั่งนะฮะนะครับนี่นะฮะ ตรงที่ไหว้สักการะอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ต้นมะเดื่อนะครับที่ก็ ตอนนี้มีน้ำนะน้ำเข้ามานะครับ พอเกาะนี่เป็นเกาะลอยน้ำนะครับตรงนี้คือคำชะโนดในเกาะลอยน้ำนะฮะ บริเวณนี้เป็นจุดนั่งไหว้นี่นั่งไหว้นะครับ ทีนี้เราออกจากจุดนี้นะครับก็จะ เดินเลาะตามทางด้านนี้นะครับเพื่อที่จะวนกลับไปตรงด้านข้างเขานะครับเดินแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปตรงจุดที่เป็นสระ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินวนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ ไปที่ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตอนนี้ทางวนเขาวนให้อย่างดีเลย นะฮะคือเขาวนให้อ้อมด้านหลังไปเลย นะครับ ก็คนแบบคนมาเยอะมากอ่ะมัน จะเดินมาชนกันเยอะนะครับนี่ นะครับเราก็จะมาทางนี้ได้ อันนี้มะเดื่อกินได้ธรรมดานี่แหละครับ มะเดื่อธรรมดาฮะ กินแล้ว <laughs> ไอ้นี่ยังไม่ถามอะไรกินแล้ว ทางนี้นะครับทางนี้ก็จะเป็นแบ่งสองข้างซ้ายขวานะครับคือขวาจะไปเดินไปดูชมวิวเดินไปชมวิว ด้านนี้ก็คือเดินไปที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นู่นนะครับ วิวที่นี่ก็เป็นต้นชะโนดนะครับ ต้นชะโนดนี่ที่ยาวๆอย่างเงี้ยต้นชะโนดนะขึ้นไปเหมือนต้นตาลนะฮะ เนี่ยนะครับต้นชะโนดนะฮะในพวกนี้นะฮะยังไม่โตครับ นี่อย่างเงี้ยต้นชะโนดยาวขึ้นไปนู่นเลยดูนะ ปื๊ด นู่นเลยฮะต้นชะโนดครับ ทีนี้เราก็จะเดินกลับไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ นี่นะครับก็ เดินวนจากนู่นนะครับแต่เมื่อก่อนนะคือต้องผ่านตรงนี้แต่ว่ามีต้นไม้ล้มทับนะครับก็เลยให้วนอ้อมไปทางนู่นเพื่อมานี่นะครับ ด้านนี้เลยมาด้านนี้ครับ เดินกลับไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์กันครับ เนี่ยพอเดินกลับมาถึงตรงศาลแล้วเราก็ออกด้านขวานะครับออกด้านขวามา จะผ่านจุดนี้นะครับ ผ่านจุดนี้ ตอนนี้เราเดินมาที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็จะมีนี่ให้ตักอีกแล้วนี่มีกระบวยให้ตักแล้วตอนที่ผมมาไม่มีเพราะตอนนี้โควิดหมดไปแล้วนะครับ ก็เลยยังมีบริการ ให้ตักน้ำด้วยนะครับมาดูที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับตอนนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เต็มไปด้วยน้ำนะครับนี่ เห็นไหม บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คำชะโนดนะครับซึ่งน้ำ ไม่ถึงขั้นเต็มแต่ก็มีน้ำครับผม ข้อห้ามอ่านด้วยนะครับ อ่านด้วย ตรงนี้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ห้ามโยนเหรียญลงในบ่อก็มาเล่นกันตรงนี้นะฮะ นี่กุศโลบายใหม่นะครับ ให้ตั้งเงินนะฮะ นี่สวยไหมนี่จะเป็นจุด น่าจะสุดท้ายของข้างในเกาะคำชะโนดนะครับก็คือตรงนี้นะฮะ อันนี้ก็คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นจุดสุดท้ายนะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะเดินวนมาที่ตรงนี้นะครับ เดินวนมาที่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินออกทางด้านนี้ฮะ ตรงนี้เป็นตรงที่เอาน้ำมาตบที่หัวนะครับ น้ำจากที่คำชะโนดนะครับ เป็นการอวยพรนะครับ จากท่านก็คือน้ำจะออกมาจากปากองค์นาคจำลองนะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านได้ที่มาสักการะได้เอาน้ำมาลูบหัวนะครับ เป็นการขอพรก่อนที่จะออกไปนะครับ
นะครับไปได้เลยนะครับ ขยับขึ้นเลยนะครับขยับเข้ามาเลยนะครับตามที่เจ้าหน้าที่เรียกเลยนะครับไม่ต้องรอนะครับ
เดินสวนกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้ ผมอยู่ทางขาออกนะฮะ คนที่เขาเข้ามาก็สังเกตง่ายๆฮะเขาจะถือ บายศรีมาด้วยนะครับ เพื่อที่มา ทำพิธีสักการะบูชานะครับ ดูชัดๆอีกทีนะครับ ตรงนี้จุดเชื่อมต่อนะครับ ของ สะพานเข้าคำชะโนดนะครับ ตอนนี้ทำตายตัวแล้วนะครับ เคลื่อนไม่ได้แล้ว แต่เมื่อก่อนตรงนี้ ไม่ได้ต่อกันนะครับ แยกกันชัดเจน เดินต่อครับ เดินต่อ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการพาท่านมา สักการะบูชาปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาที่คำชะโนดวันนี้นะครับ 13 สิงหาคม 2566 นะครับ ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงตรงจุดนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับท่านที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ท่านที่ Facebook ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นี่คำชะโนดนะฮะนี่ทางเข้านะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าไปที่ไหน คอยชมนะครับผม เดี๋ยวจะลงให้ดูครับ จะพยายามถ่ายแนวนอนให้นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ